อันนั้น
สวัสดี สวัสดีครับนั่นจะมารีวิวนี้ครับ
ทำอะไรลูก
ใช่แล้ว
ทำอะไรลูก ต้มมาม่าใส่ไข่
มาจะมาใจใจครับ
อันดับแรก อันไหนไข่ชูสิ อ๋อ ไหนเนิบทำอะไรอยู่
นับตามเต้าออกนี้อยู่
โอเค
เมื่อ มาตำด้วยหน่อย
ได้เลย อันดับแรก เนิบตีไข่ก่อนใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอให้ น้ำเดือดก่อนนะ เทน้ำใส่นี่ลูก อันนี้วางไว้ก่อน เทน้ำใส่ ไม่ใช่ เอาน้ำ เทน้ำค่อยๆใส่นะครับ ค่อยๆใส่ลูกกระทะมันร้อนพอ
แล้วก็ใส่นี้รอกด
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวรอให้กระทะมันเดือด เดือดหรือยัง ใส่มาม่าครับ ไหนมาม่าอยู่ไหนครับ โชว์มาม่าหน่อยครับ
นี่ครับ แล้วก็ เอา
เอามาม่าใส่ครับ เทใส่ตรงนี้ครับ
นั่นแหละ
เอามาม่าใส่ได้เลย เอามาม่าเทใส่นี่ ระวังมือด้วยนะครับ ระวังมือนะครับ หยิบใส่นี่ ระวังมือครับ ใส่เลย แล้วก็เท เดี๋ยวเนิบเอาเทใส่เลยครับ โอเค แล้วก็เอา ไม่ต้องจับลูก ไม่ต้องจับ มันร้อน แล้วก็เอานี่ คนตรงนี้
นะ น้ำคนนะ
ระวังนะ เดือดยังลูก
ทอน
ต้องจับตรงนี้ลูก จับแค่ตรงนี้ จับสูงสูง โอเค
เสร็จแล้ว
แล้วเหรอ อันนี้คืออะไร?